อ่าสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับ ช่องไก่แจ้นายจิวนะครับผม นี่ก็อยู่กับการเลี้ยงไก่หลังบ้านนะครับ อันนี้เจ้าชื่อเจ้าตะขบนะครับผม อายุก็ประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับ นี่สีเป็นแดงๆนะ อันนี้ผมก็เอามาให้ กินหญ้าเล่นนะครับ จะพาไปดูอีกตัวนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่า ไอ้ไอ้ดำนะครับ เจ้าดำ เป็นผสมไก่ป่านะครับ มีเชื้อไก่ป่าแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าเยอะแค่ไหนนะ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนเหมือนกันครับ เนี่ยหางยังไม่สุดเลยครับ หางยังไม่สุด แต่ไอ้ดำเนี่ยจะขันบ่อยกว่าไอ้เจ้าตะขบนะครับ ก็ว่าจะเอาไปลองต่ออยู่ครับ นี่เป็นไง โชว์ไปทีนึง ดำ ดำเร็วดำ ดำยก เร็ว เร็ว ดำยกเร็ว เร็วดำเร็ว เร็ว เร็วยก เร็ว ยกเร็ว ดำยกเร็ว เอาเร็ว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  เร็วเร็ว ดำเร็ว ตอนนี้ไก่ที่บ้านผมมีอยู่แค่สามตัวนะครับ ตัวผู้สอง ตัวเมียตัวหนึ่ง จริงๆตัวเมียมีอีกตัวแต่ว่ามันตายนะครับ น่าจะเป็นหวัด นี่นะครับผม ก็ ใครที่มีความรู้เรื่องการ เลี้ยงไก่แจ้นับดอกหรือว่าพวกไก่ป่าก็ สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับผม นี่ ให้ชมความสวยงามครับผมของเจ้าตะขบนะครับ มันมาอยู่กับผมได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับผม ก็เพื่อนคนไหนชอบฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผม ช่องนี้ก็อัปเดตเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับ ก็ผมกำลังทำไก่สายนับดอกอยู่นะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอลาไปเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ